สวัสดีค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 458 แล้วนะคะ ใน EP นี้เราจะมาประชันกันนะคะว่าใครสวยสุดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ประชันเฉพาะน้องผู้หญิงนะคะ นี่น้องคนแรกก็น้องโอลิฟนั่นเอง น้องโอลิฟกระพริบตาปิ๊บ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  <laughs> น้องบอกว่าหนูชื่อโอลิฟค่ะ ดิฉันจ้องตากับเขานะคะเนี่ย เขาก็กระพริบตารับรู้นะคะ ว่าเขาอยากจะคุยกับเรานะคะ นี่น้องอลิสนะคะ น้องอลิสเข้ามาประชันโฉมนะคะ ประชันโฉมเป็นตัวที่หนึ่ง นี่นี่นี่แอบมองแอบมอง แอบมองใครคะ น้องโอลิฟบอกนะคะ น้องก็มองขึ้นมานะคะ น้องบอกว่ามาถ่ายทำไมเนี่ย น้องจะอยู่ในห้องเกะกะเหลือเกิน มาถ่ายน้องทำไม น้องบอกว่าน้องจะนอน นี่ตัวที่สองนะคะ น้องโอเล่ คนนี้ไม่ประชันความสวยแน่นอน เพราะน้องเป็นผู้ชายค่ะ กลับมาที่น้องโอลิฟเหมือนเดิมนะคะ น้องโอลิฟว่ามาถ่ายหนูทำไมคะ มาถ่ายหนูทำไม แต่หนูต้องถามท่านผู้ชมค่ะ ว่าหนูสวยไหมคะ นี่ น้องนางเอกของเรานะคะ น้องอลิสค่ะ น้องอลิสบอกว่า น้องน่ะ เป็นผู้หญิงที่ชอบเหวี่ยงชอบวีน ชอบเอาแต่ใจตัวเอง แต่หนูหน้าตาแบบเนี้ย ท่านผู้ชมรักหนูหรือเปล่า หนูน่ารัก หน้าตาบ้องแบ๊ว หนูก็ขี้อ้อนนะคะ หนูเป็นแมวที่น่ารักมากนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักจังเลย ท่านผู้ชมจะโหวตให้ใครดีคะ โหวตให้หนูหรือเปล่า ถ้ารักหนูชอบหนู โหวตให้หนูนะคะ หนูก็ขอประชันความสวยกับเขาด้วยเหมือนกัน เพราะหนูเป็นผู้หญิงนะคะ หนูอายุ 4 ขวบแล้วค่ะ สัดส่วน 30 30 30 ค่ะ เพราะหนูตัวกลม สัดส่วนก็เลย 30 30 30 ไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ หนูตัวกลมๆ ป้อมๆ ขาสั้นๆ ค่ะ ถ้าใครชอบหนูก็อย่าลืมโหวตให้หนูนะคะ แต่หนูจะจัดอยู่ในประเภทของแมวน่ารักนะคะ หากใครชอบนะคะ มาโหวตให้หนูนะ นี่ ท่านผู้ชม ชอบใครคะ ระหว่างน้องอลิสกับน้องโอลิฟนะคะ เมื่อกี้นะคะ ไม่ได้แนะนำสัดส่วนน้องโอลิฟเลย น้องโอลิฟนะคะ สัดส่วนนะคะ 30 25 36 น้องโอลิฟมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ 30 30 30 นี่สัดส่วนใครคะ 30 โอ้โห พอพูดไม่ได้เลย ดูนอนแผ่สิ หมดสวยเลย ผู้หญิงอะไรอ่ะ นอนอ้าซ่าเนี่ย แม่จะส่งหนูเข้าประกวดสักหน่อยหนึ่ง มานอนอ้าซ่าให้ท่านผู้ชมดูแล้วจะประกวดได้ยังไงเนี่ย ประกวดผู้หญิงสวยนะหนู ก็หนูนอนอ้าซ่านี่ จะประกวดยังไงล่ะ หมดเลย หมดเลย กุลสตรี บอกแล้วแม่บอกแล้วว่า ให้นอนให้เรียบร้อย นอนให้เรียบร้อยสิลูก หมดภาพพจน์หมดเลย ผู้หญิงที่ไหนจะนอนอ้าซ่าแบบนี้ล่ะ มันดูไม่สวยนะลูกนะ เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม โอ้โห จะแกล้งแม่ซะแล้ว จะแกล้งแม่อีกแล้วเนี่ย ว่าไงคะ แกล้งแม่อีกแล้ว ไม่ไหวเลยน้องอลิสเนี่ย หนูจะประกวดหรือเปล่าอ่ะ ถ้าหนูประกวดอ่ะ หนูทำท่า สวยๆ ทำตัวเป็นกุลสตรีเรียบร้อยเรียบร้อยน่ารักน่ารักหน่อยนะ นอนอ้าซ่าแบบเนี้ย ไม่ใช่กุลสตรีนะคะ คุณหนูขา แต่น้องอลิสเนี่ย สัดส่วนสู้น้องโอลิฟไม่ได้นะคะ น้องโอลิฟเขามีสัดส่วน โอเคแล้วค่ะ 30 25 36 มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ แล้วก็เขาก็ตัวสูงกว่าน้องอลิสอีกนะคะ น้องอลิสเนี่ยเตี้ย เตี้ยแถมอ้วนป้อม หน้าก็กลม ไม่เห็นจะมีความสวยงามตรงไหนเลยเนี่ย นี่ มาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าน้องเอสมี่นะคะ น้องเอสเม่เป็นน้องผู้หญิงนะคะ อายุ 5 ขวบค่ะ น้องนะคะ ชอบอยู่ตัวคนเดียว ไม่ชอบสังสรรค์กับใคร สุงสิงกับใคร ชอบคิดอะไรอยู่ตัวคนเดียว แต่ว่าน้องเนี่ยชอบออกไปข้างนอกมากๆเลย น้องอยากไปวิ่งเล่นข้างนอก หนูขอส่งตัวเองเข้าประกวดด้วยนะคะ หนูสัดส่วนนะคะ 30 26 35 น้องอลิสขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย แม่กำลังจะโปรโมทอลิส เอสเม่อยู่ น้องอลิสขึ้นมาทำไมล่ะคะเนี่ย ขึ้นมาแย่งซีนหมดเลยเนี่ย หนูขึ้นมาแย่งซีนเหรอคะ แม่กำลังโปรโมทเอสเม่อยู่นะ ว่าเอสเม่เนี่ย มีรูปร่างหน้าตาที่ดีนะ หน้าตาก็สวย แต่น้องอลิสน่ะหน้ากลม นี่ไง นี่ไง น้องเอสเม่ของเรานะคะ สัดส่วน 30 26 36 นี่สัดส่วนของน้องเอสเม่นะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชม ใครสวยสุดคะ ในบรรดาสาวๆของเรา ตัวข้างหน้าเนี่ย ชื่อว่าน้องเอสเวิร์ดนะคะ น้องเอ็ดเวิร์ดเป็นผู้ชายค่ะ น้องเอ็ดเวิร์ดก็เลยไม่ประกวดนะคะ เอ้า เมื่อกี้แม่เพิ่งว่าไปหยกๆมานอนแผ่อีกแล้วเนี่ย อะ จะนอนหาคู่เหรอคะ จะนอนอะไรนะโชว์ขาอ่อนเหรอลูก น้องเอสเม่คะ โอ้ น้องเอสเม่บอกว่า น้องเอสเม่ไม่สนใจแล้วค่ะ น้องเอสเม่จะนอนแล้วค่ะ ขึ้นมานอนบนบ้านนะคะ น้องน่ารักไหมคะ ถ้าท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะคะ ท่านผู้ชมตัดสินใจให้ใครชนะคะ ระหว่าง 3 ตัวนะคะ น้องโอลิฟ น้องอลิส แล้วก็น้องเอสเม่นะคะ ใครชนะดีคะ ใครสวยสุด ถ้าดิฉันตัดสินนะคะ ดิฉันจะตัดสินให้ แอนแอนแอน แอนแอนแอน ใครดีคะ ตัดสินให้ใครดีคะ ตัดสินให้ใครละเนี่ย ตัดสินใจไม่ถูกเลย น้องอลิสก็น่ารัก น้องโอลิฟก็น่ารัก แล้วก็น้องเอสมี่ก็น่ารัก น่ารักไปคนละแบบกันนะคะ แต่จะให้อ้วนๆกลมๆป้อมๆ ก็ต้องสัดส่วน 30 30 30 ก็ต้องเป็นน้องอลิสนะคะ แต่ถ้าจะเอาสัดส่วนที่เป็นส่วนเบ้าส่วนโค้งเนี่ย ก็ตัดสินเป็นน้องโอลีฟนะคะ แล้วก็ถ้าเอาหน้านิ่งๆ แล้วก็ทรงสวยๆ ก็คือ 30 26 36 ก็ต้องน้องเอสมี่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนนะคะก็สวยไปคนละแบบนะคะ แต่ความน่ารักเนี่ยนะคะ ถ้าน่ารักเนี่ยจะน่ามองกว่าความสวยนะคะ แล้วนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ เป็นคนดีก็ยิ่งน่ามองใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องสวย ต้องน่ารัก แล้วก็เป็นคนดีนะคะ ถึงจะน่ามองและมีเสน่ห์สำหรับทุกๆคนนะคะ นี่ นี่ คนนี้ใครเอ่ย น้องเอ็ดเวิร์ดเหรอครับ น้องอลิสอีกแล้ว น้องอ่ะมานอนแผ่หลาอยู่ทำไมเนี่ย ฮะ แม่บอกแล้วให้เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นผู้หญิงให้เรียบร้อยหน่อย อย่ามานอนอ้าซ่า มันไม่ดีลูกรู้ไหม มันไม่ดีแม่ก็สอนนะ เห็นไหม น้องเอสมี่ไม่ทำอะไรเลย น้องเอสมี่ก็เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เห็นไหม เห็นไหม น้องน่ารักมากๆ ดูน้องสิคะ รักน้องไหมคะ สรุปว่า EP นี้นะคะ ก็ขอยกตำแหน่งให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ทุกๆคนเป็นคนสวยค่ะ แต่สวยคนละแบบกันนะคะ ยังไงยังไงก็ขอให้รักษาความดีของทุกๆคนเอาไว้นะคะ ความดีเท่านั้นแหละค่ะที่จะคงทนนะคะ แต่ความสวยเนี่ย เมื่อเราแก่ตัวลงมันก็ต้องร่วงโรยเป็นธรรมดานะคะ แต่คนสมัยนี้นะคะ เมื่อมีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะไปทำศัลยกรรมนะคะ ดึงหน้านะคะ ให้มีความสวยเหมือนกับสาวๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ว่ากันไม่ได้นะคะ ถ้าใครมีเงินก็สามารถไปทำสวยได้นะคะ มันก็จะเป็นการ รักษาสิ่งที่โรยราไปนะคะ EP นี้นะคะก็ขอฝากเอาไว้สำหรับทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ EP นี้ก็ขอสวัสดีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Sit_Nuts Channel กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ